ทำธุรกิจหุ้นกับเพื่อนแล้วโดนหุ้นส่วนโกงจนหมดตัวเลยค่ะ เพราะเราทำงานอย่างเดียวไม่ดูเรื่องเงินทองอะไรเลย รู้ตัวอีกทีไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนั้นตันมากๆค่ะ หมดหนทางจริงๆค่ะ จนได้มาเจอลิปอมนาคีมนตาแล้วลองใช้มาตลอดผ่านไปสองเดือน เจอผู้ใหญ่คนนึงค่ะ แกได้ให้โอกาสเราเพราะเห็นวาสนาของเราเป็นคนขยันทำงานจริงจังเลยได้ทำงานกับแกค่ะ สุดท้ายท่านได้ให้โอกาสเราจนทุกวันนี้เรามีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วค่ะ ชีวิตท้อได้ร้องได้อ่อนแอได้ แต่ถึงเวลาวันหนึ่งเราต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ต้องขอบคุณลิปอมนาคีมนตาเลยค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็ใช้อยู่และชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ลิปอมนาคีมนตราเป็นลิปมหาเสน่ห์ช่วยเรื่องโชคลาภการงานเจรจามีผู้สนับสนุนเปิดดวงปลดหนี้เสกพิธีเข้มขลังจากเกาะคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีสามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิงช่วยให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้นลดรอยหมองคล้ำให้ริมฝีปากสดชื่นมีส่วนผสมห้าอย่างดังนี้ผึ้งป่าช่วยเรื่องเสริมมงคลสาวหลงช่วยเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ยี่สิบเอ็ดชนิดช่วยเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภความสำเร็จ
ปลุก สาม น้ำ ว่าน ว่าน แผ่นทองคำแท้ช่วยเรื่องเสริมมงคลตามปรารถนา
และดอกไม้สามสีเอกลักษณ์ความงามที่โดดเด่นรวมกันอย่างลงตัว
ต้องบอกเลยว่ารวบรวมแต่ของดีๆอยู่ในลิปแท่งนี้แท่งเดียวนะคะ คราวนี้ไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักสักแค่ไหน ถ้าใจสู้กายสู้แล้วที่สำคัญพกลิปอมนาคีมนตา ติดตัวทั้งวันใช้ทุกวัน นอกจากจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของเราแล้วนะคะ ยังช่วยให้เราผ่านไปได้ทุกเรื่องได้ดี ลดจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นพ้นเคราะห์และเสริมดวงให้เราปังๆเฮงๆตลอดปีเลยค่ะ
สนใจติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอมนาคีมนตรา หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า
หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ